ไปดูเรื่องของการช่วยเหลือนะครับกลุ่มเปราะบางกันบ้างนะครับชายเก็บของเก่าครับแล้วก็ขาดรายได้นะครับและไม่มีบ้านพักอาศัยนะครับได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดจันทบุรีและท้องถิ่นในพื้นที่นะครับร่วมกันมอบถุงปันสุขดูแลกลุ่มผู้เปราะบาง นายวินัยดวงดีครับอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับเป็นผู้เปราะบางในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ขาดแคลนรายได้นะครับจากการรับจ้างทั่วไปจึงต้องเก็บของเก่าขายครับต้องอาศัยป้อมยามเก่าๆหน้าเทศบาลตำบลฉมันเป็นที่พักหลับนอนนะครับโดยไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้เลยนะครับใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากครับเนื่องจากตอนนี้ไม่มีการจ้างงานพอลงต่างๆก็เริ่มที่จะทำการปิดกิจการแล้วนะครับและดีใจนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ครับ
ก็ รับจ้างทั่วไปตัดไม้มั่งอะไรมั่งเก็บของเก่าเก็บอะไรหมดไป บางทีมันก็มีบางทีก็ไม่ได้เลยผมก็ต้องไปหาตามทั่วไปมันไม่เป็นไงอ่ะมันก็ หลังคาก็รั่ว กระเบื้องก็รั่วรั่วหมดทุกอย่าง แต่เราต้องการปิดปากตูนั่นแหละบางทีผมไม่อยู่ไปทำงานบัตรประชาชนยังหาย
ครับเบื้องต้นนะครับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดจันทบุรีครับเทศบาลตำบลฉมันและผู้นำท้องถิ่นนะครับได้ให้การช่วยเหลือมอบถุงปันสุขพร้อมของใช้ที่จำเป็นครับประกอบไปด้วยมุ้งที่นอนน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับและหลังจากนี้ก็จะประสานงานขอรับการสนับสนุนจากผู้ที่สงเคราะห์หรือว่าผู้ที่มีรายได้น้อยต่อไปครับ
ในสถานการณ์เหล่านี้นะตรงนี้นะครับโควิดเนี่ยกระทบ คนทุกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนไร้ที่พึ่งเร่ร่อนเนี่ยก็จะกระทบมากที่สุดเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะเข้าไม่ถึงสิทธิ์เต็มที่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าทางพื้นที่หรือว่าท่านใดนะครับที่จะพบเห็นคน ไร้ที่พึ่งคนเร่ร่อนนะครับที่ ได้รับความยากลำบากก็ขอให้แจ้งมาทางศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อให้ทางหน่วยงานเราได้วางแผนให้การช่วยเหลือต่อไปลงไปพูดคุยลงไปเยี่ยมดูนะครับจะได้วางแผนให้การช่วยเหลือเขาเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ ดีขึ้นนะครับเนาะแล้วก็หรือว่าหาก ถ้าเบอร์ติดต่อโดยตรงก็ศูนย์ สาม เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปดหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับผมก็จะมีหน่วยงานพม.เราในการให้การดูแลครับผม